ป๋อ ณัฐวุฒิโพสต์ตั้งคำถามแทนใจทุกคนเหตุที่หนองบัวลำภูสืบเนื่องจากเหตุการณ์สลด10ตำรวจเอกปัญญาคำลาบก่อเหตุกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.เขตอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมเสียชีวิตทั้งสิ้น36รายผู้บาดเจ็บ12รายสำหรับผู้ก่อเหตุได้ขับรถหนีไปที่บ้านเผารถคันก่อเหตุยิงลูกและภรรยาก่อนปลิดชีพตัวเองตายตามล่าสุดป๋อ ณัฐวุฒิ สกิจใจนักแสดงชื่อดังได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นข้างต้นสั้นๆระบุข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียนะครับพร้อมระบุแคปชั่นต่อว่าทำไมต้องทำแบบนี้ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์เดือดถึงมือกราดยิงทั้งบอกว่ามีข่าวคนคลุ้มคลั่งแทบทุกวันเศร้าใจมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสะเทือนใจมากคนแบบนี้ใจมันไม่ใช่คนแล้วแม้แต่เมียกับลูกยังไม่เว้นสงสารเด็กๆสงสารพ่อแม่สงสารทุกคนที่เสียชีวิตขอทุกดวงวิญญาณไปสู่สุคติคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโหดร้ายมากเลยนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใจร้ายมากสงสารเด็กๆเศร้าใจจังคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าช็อกข่าวนี้จริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำไมไม่ทำแค่ตัวเองเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com ขอบคุณค่ะ